มาชมจ้า ทุ่งนา ตอนนี้เต็มไปด้วยน้ำ และก็เต็มไปด้วยฝูงนก ฝูงนกกำลังหากิน ฝนตกมาเมื่อคืน ฝูงนกกระยางขาว หลายสิบตัว บินว่อนเต็มหมด หลังจากผลพวงที่ฝนตกมาเมื่อคืนเนาะ นกก็ออกหากิน เป็นธรรมชาติที่ สวยงาม หาชมได้ยาก ภาพบรรยากาศแบบนี้ ดูนกบินว่อนหากิน แมลงเม่า กินกบกินเขียดกินอึ่ง คนก็หากินสัตว์ก็หากินเนาะ เป็นอย่างนี้แหละ เป็นวัฏจักรของวงจรชีวิต ของสิ่งมีชีวิต ล้วนแล้วพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีเสียงกบร้องด้วยเนาะ ก็ยังอุดมสมบูรณ์ ถ้าเกิดมีเสียงกบ เสียงเขียดร้อง นกบิน บรรยากาศหลังจากฝนตกจ้า ก็สำหรับวันนี้ พามาชมบรรยากาศหลังจากฝนตกในเมื่อคืน คือวันที่แปด วันนี้วันที่เก้าตอนเช้า พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ ดูฝูงนก ธรรมชาติที่สวยงามจ้า อากาศเย็นสดชื่นแล้ว หายร้อนแล้วตอนตอนนี้ ฝูงนกบิน ฝูงนกบินจ้านุ่น นกกระยางขาว บินล่อนลงหากินเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชม และติดตาม ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา นำเสนอคลิปดีๆ มีประโยชน์ ขอขอบคุณมากจ้า